เป็นไรครับโอ้ เอออ๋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 อ เห็นเป็นไรลูก เนี่ยไม่พอใจอะไรลูก บอกมาเลย
เหม็นปากพ่อพ่อไม่ยอมแปรงฟัน
แหม่ ถาปัดของเรานี่เอ๋ยร้องเลยเลยว่าจะมีตาหวานถาปัดรักเธอมานาน ถาปัดรักเธอมานานแม่ตาหวานของพี่นี่เอ๋ย ยวนยาเล ยวนยาเล ถาปัดว้าเวไม่รู้จะเฮไปหาใคร นวลน้องคนดีมารักกับพี่สักหน่อยเป็นไร นวลน้องคนดีมารักกับพี่สักหน่อยเป็นไร หากน้องรักพี่ จงเผยวจีพี่จะได้ชื่นใจ กำลังปั่นงานครับผม ถ้าไปสำนักพิมพ์ช้าสำนักพิมพ์เห็นคลิปนี้ขอโทษด้วยนะครับ ลูกไม่ยอมนอนครับ แต่ลูกสาวเนี่ย อ้าวเบะละเบะละ ถ้ารถไม่เคลื่อนที่ลูกสาวจะเบะ นะครับอันนี้เคลื่อนที่หน่อยก็ดีรถติด แต่แบบ ลูกสาวชอบความเร็วจ้า ห้ามด้วยห้ามด้วยห้ามถ่ายด้วยเฮ้ยตรงนี้มันไม่ใช่ที่ที่ควรจะต้องถ่ายนะ มันพ่อไปเมืองชลนะกลับวันอาทิตย์นู่นโอ้ย ต้นปานจะดูช่องไหนครับไม่กิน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  ต้นปานดูช่องไหนเปลี่ยนเลย อุ้ย วิดีโออุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ให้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  <laughs> โอ้ อะ ถ่ายไปโชว์หน่อยอ่ะนะ อ่ะไปเร็วไป โอ้ย ดู โอ้โหยิ้มด้วยนะแล้วดูยิ้มด้วยนะ โอ้โห ดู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 นี่เด็กป่วยจริงเหรอเนี่ย ฮะ เออ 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 ไม่น่าเชื่อนี่มาโรงพยาบาล อ้าวลงอีก เมื่อเช้าใครทำแป้งหกเมื่อเช้าใครทำแป้งหก เข้ามา ว้า สบายเป็นโรคอะไรคะ ไป ไม่สบายเป็นโรคต้องไปเที่ยวตลอด ต้องไปเที่ยวตลอดไม่ยอมกินข้าว โอ้โห กุ๊กกุ๊ก เนี่ยฮะเป็นอย่างนี้ทุกกง เอาทักเร็วทักเร็วทักเร็ว ทักเร็วทักเร็ว ทักเร็วทักเร็ว นี่เตะด้วยอันธพาลนิดนึง อ่ะกุ๊ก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  กุ๊กกุ๊กเร็ว กุ๊กกุ๊กเร็วกุ๊กกุ๊กเร็ว จ้า ไหนอ่ะ ไหน อู้ไหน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 โอ้ เรียกหลามหน่อยเรียกหลามหน่อย เรียกหลามหน่อยเร็ว หลาม ขายกระบอกเท่าไหร่ถามได้หลาม ไหนยิ้มหน่อย กรี๊ด ต้นปันร้องเพลงหน่อย ร้องเพลงหน่อยค่ะ
เอาไม่เอาไม่ชอบ
ไม่ชอบอะไร
ไม่ชอบเพลง
ไม่ชอบเพลงอ่ะเราซื้อกีตาร์ทำไมเนี่ย
เฮ้ย
ดูเดชโชว์ความเก่งกาจหน่อยเร็ว เร็วเร็ว เร็วอ่ะ นี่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  โอ้โหโดดชนอีกแล้ว
โอ้ย เฮ้ย น่าไหมเนี่ย
อันนี้
สุขภาพแข็งแรงนะคะ
อ่ะ
ให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเลยบอกด้วย
บอกด้วยถูกหวย
หนูรักทวดนะคะ
รักทวดนะคะทวด ที่หนึ่ง ไป
จะไปไหน
ไปแล้ว
โอเคก็ไปตามที่เราคิดไว้นะครับโอ้โหไปไหนวะเนี่ย จัดการแม่จะตีแม่เหรอเนี่ย เตะโอ้โห จริงเหรอ แต่ห้ามบอกแม่ใช่ไหม ห้ามบอกแม่ใช่ไหมเนี่ย ใช่ไปเร็วพาไปเร็วไปไหนนะ ร้องแกงขยาย
ร้องแกงขยาย
โอ้ย
พ่อพาทำ
ถ่ายหน้าเนาะถ่ายหน้าเนาะ
โอ้ย
ถ่ายหน้าเนาะ
โอเค ผมบังตา
โอ้โหลงแล้วลงแล้วลงแล้วรอบแรกรอบแรกลงแล้วลงแล้ว
ได้ยังไง
ช่ไหม
ใช่
พ่อปิดแล้วนะ
เพราะ
สนุกไหม
สนุกค่ะ
นี่ล่องแก่งเมื่อกี้ต้นปันเพิ่งนั่งมาใช่ไหมคะ
ล่องแก่งเพิ่งนั่งมาสนุกมากแต่กลัวหน่อย
เดี๋ยวไปนั่งรถไฟเหาะกันต่อโอเค
รถไฟเหาะ
แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปนั่งม้าโอเคไหม
หนูไม่นั่งมาเล่นเล่นแขนนะเพราะแขนหนูเมื่อย
อ๋อ
ก็เจ็บแขน
แล้วยังไง
เปิดดูลูกแกนี่
น้อง
เออ
อะไรอ่ะ
ไม่รู้สิคะ
แล้วสวนนกอ่ะ
นี่ไงกำลังจะไปสวนนกไง
แล้วสวนนกอยู่ตรงไหน
สวนนกอยู่ตรงนู้นเมื่อกี้เลยโรงเรียนหนูไหมยังเนี่ย
เลยไปแล้ว
พ่อดูเปิดแผนที่ดูอยู่
พ่อขอดูแผนที่ได้ไหม
ไม่ได้ พ่อเดี๋ยวพ่อหลง ได้ไหม เดี๋ยวพ่อหลงเขาห้ามดูตอนรถเคลื่อน
พ่อให้พ่อชมพู
อ๋อ
เขาให้หนูดู
ไม่พ่ออยากรู้เรื่องไงเนี่ยตรงเนี้ยหนูเนี่ยที่หนูไปแกะยังไงคะ
มันจะแกะแกะ
อ๋อเหรอ
แกะ
แกะมันโดนอะไรนะมันเป็นจุดอะ
มันจะขึ้นมาใหม่ไงแล้วหนูก็แกะมัน
แล้วไงต่อ
มันก็หลุดออกแล้วมันมีเลือด
อ๋อเหรอเลือดออกเยอะไหม
ไม่เยอะ
ไม่เยอะไม่เยอะนี่ประมาณไหนไม่เยอะ กี่หยดกี่หยด หนึ่งหยดเอง แล้วก็หายแล้วหนูก็ไปแกะมันอีก
หนูไม่ได้ไปแกะมันอีก เพราะว่ามันก็หยุดแล้ว แล้วหนูก็พัก
แล้วหนูหายเหนื่อยอะ
นี่เลือดหนู
โอ้
หนึ่งหยดใน
หนึ่งหยดเลยนะโอ้
หายเหนื่อยอะลูก หายเหนื่อยยัง
หายเหนื่อยยังเนี่ย
ให้เหนื่อยแล้วถ้าหนูจะแกะอีก
กำลังจะแกะอีกไม่ต้องแกะแล้วเดี๋ยวลงไปแช่น้ำ
เดี๋ยวลงน้ำไม่ได้ลูกลงน้ำแสบ
อื ม
ไม่แสบหรอก
โอ้โห
เอาจะขูดหญ้าอีก
โอ้โห
เดี๋ยวจะร้องไห้เป็นแมว
อันนี้มันคัน
โอ้ยอย่าไปแกะ
อันนี้มันจะ อันนี้หนูคัน
วันเหรอ อ๋อ
หนูไปโดนยุงกัดมาแล้วสีดำๆอยู่ไหน
ดูกาดอ๋อ
สร้างวัดอยู่บนนู้นบนเขาน่ะ
อะ
อ๋อ
แล้วสีดำๆอยู่ไหนอีกล่ะมันมีสีดำ
อ๋อ หนู จะไปแกะมันลูก วันก่อนพ่อเห็นนะมีใครไม่รู้แกะไปนิ้วโป้งหลุดไปเลย โอ้แกะมากๆมันนี่นะเออนิ้วโป้งใช่แกะตรงเท้านิ้วโป้งเท้าหลุดเด็กเดินมาเหลือ9
ว่างเนี่ย
นิ้วเลยลูกอย่าแกะมันอีกนะ อืม กลัวไหมเนี่ย อืม
เนี่ยที่
ที่
ไม่เอาหนูไม่กินหรอก
หนูไม่กินแล้ว
หนูบอกว่าหนูไม่สวย
งั้นพี่อ๋อเดี๋ยวหนูไม่สวยเยอะยัง
เยอะๆแล้ว
เยอะ เยอะยังเยอะยังไปกดหน่อยแล้วไปกดหน่อยแล้ว
เยอะแล้วเยอะแล้ว
ต้นปันมา กดแล้วเอาต้นปันลงแล้ว
ได้เฉยหัวได้เลย
เดี๋ยวก่อน มันคืออะไรคะเชฟ ที่อะไรลูก อ๋อที่ดื่มน้ำอ่ะ
ใช่มันเป็น
โอ้โหที่ดื่มน้ำอ่ะมา อ่ะดื่มได้
ยังเป็นไม่ได้
ยังดื่มไม่ได้ อ่ะใช้นี้อ่ะกดอ่ะ ดื่มได้ยัง
ยังร้อน
รอให้มันเต็มก่อน เชฟไม่เสียบปลั๊กอ่ะเชฟ ไม่ต้องเสียบ อ่ะว่ามาเลย หนูจะขายจริงๆแล้วด้วย ยังไม่ถ่ายเลยลูกหนูชื่ออะไรครับ อะไรนะ
ต้นฟ้า
หนูจะเป็นนักว่ายน้ำ ใช่ไหมอ้าวดำน้ำโชว์ โอ้โห อ่ะดำน้ำโชว์ เริ่มจาก1 วิอ่ะ อือหือ
ไม่รู้
แนะนำไดโนเสาร์ให้เขารู้จักหน่อย
ต้นบาน
อ่ะตัวนี้ชื่อว่าอะไร
ชื่ออะไรนะจำไม่ได้
ไมลู
ไม่รู้หรอ ชื่อว่าอะไรรู้
ไมลูซอรัส
ไม่รู้โซล่าอด
มาจากว่าไม่รู้หรอกแต่เป็นไดโนเสาร์นี่แหละ
อ้าวเรากินเบียร์แล้วกดแม่
นี่ หันมาเต้นด้วยหันมาเต้นด้วย
ไม่เอา
โอ้ย ที่ตูดเลย
ทำอะไร
แหม